ช่างทำไมใส่บิกินี่ทำงาน
บอกเจ้าของบ้านอนุญาตให้ใส่เนาะ
บิกินี่สีแดง โอเค เร็วเร็วเร่งมือหน่อยช่าง โอ้โห รอจนเที่ยงบ่ายกว่าจะมา อ๋อช่างมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ลงน้ำแล้วนะ
โดนไฟดูดไปหรือยังเอ่ย น้ำเย็นใช่ไหม เย็นเจี๊ยบเลยไหม กี่องศา ร้อยองศาไหม
สี่สิบ
น้ำอุ่นมาก ตอนนี้ร้อนมาก โอ้โห ดูแดด ไขมันละลายช่างทำงานไม่ใช่มาเล่นน้ำ
โอ้โห ก็มัน ร้อน
ช่างมาถึงนี่เล่นน้ำ เอาว่ายไปฝั่งโน้น
มันร้อน
มาถึงนี่งานเสร็จแล้วนะ
มันได้น้ำแล้ว
ดิฉันนี่เก็บสีรอช่างเสร็จแล้ว ช่างมาถึงว่ายน้ำเปลี่ยนหลอดอันเดียว โอ้ โอ้จะเสร็จไหมไฟหลอดเดียวเนี่ยค่ะ เล่นน้ำเพลิน